คลิปนี้จะมารีวิวเต็นท์ราคาถูก ราคาถูกไหมก็อยู่ที่ราคาประมาณหลักพันต้นๆนะครับ ที่แอดได้มาในราคา 1,485 บาท แต่ไม่ได้มาเฉพาะเต็นท์นะครับ ได้ของแถมมาด้วยนั่นก็คือถุงนอน ถ้าแยกเฉพาะราคาถุงนอนเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ 350 บาทขึ้นนะครับสำหรับถุงนอนนะ คือถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยได้เต็นท์มาในราคาประมาณ น่าจะ 1,100 ประมาณเนี้ยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเนื้อผ้าเต็นท์กันก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เนื้อผ้าเต็นท์ก็ดูไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ น่าจะกันฝนได้นะครับ เพราะว่าตามตะเข็บเนี่ยมีรอยการซีลฟิล์มกันน้ำนะครับ โดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบผ้าเต็นท์หนาอยู่แล้วนะครับ ผ้าเต็นท์หนาเนี่ยมันทำให้เต็นท์อบอ้าว อย่างของเคชัวอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมาะสำหรับไปกางเต็นท์ฤดูหนาวอากาศเย็นๆ ส่วนเต็นท์หลังนี้ก็มีการเย็บมาอย่างดีนะครับ แล้วก็มีการซีลฟิล์มกันน้ำ ด้านในด้วยนะครับ น่าจะการันตีได้ว่ากันน้ำ ทีนี้เรามาลองกางเต็นท์กันดูนะครับ แล้วก็ดูว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นยังไง มันแข็งแรงดีหรือเปล่า สมอให้มาเป็นสมออลูมิเนียมน้ำหนักเบาไม่ใช่เหล็กนะครับ ให้มาทั้งหมด 15 ตัว และเชือกเป็นเชือกร่มขนาดเล็ก ต่อมามาดูเสาโครงเต็นท์นะครับ เสาโครงเต็นท์ไม่ใช่ไฟเบอร์นะครับ เป็นอลูมิเนียม น้ำหนักเบา คืออลูมิเนียมเนี่ยเขาจะนิยมใช้มากกว่าไฟเบอร์ เพราะว่า มันมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรงคงทนมากกว่า ไฟเบอร์เนี่ยถ้าไปโดนลมแรงๆก็มีโอกาสหักได้นะครับ ส่วนมากเต็นท์ราคานี้นะครับจะเจอเสาไฟเบอร์มากกว่า เพราะว่ามันราคาถูก และไม่ค่อยทนนะครับ ถ้าไปเจอลมแรงๆ ไปเจอ สนามไหนที่ลมแรงๆ อย่างเช่นเขายายเที่ยง หรือว่าผาหัวสิงห์ภูทับเบิกอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากจะเอาไม่อยู่ แต่ถ้าเป็นเสาอลูมิเนียมมันค่อนข้างที่จะทนและแข็งแรงหักยากนะครับ ส่วนผ้าคลุมเต็นท์นั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่าบางเกินไปนะ เต็นท์มันจะมี 2 ชั้น ชั้นแรกก็คือเป็นมุ้งก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็ครอบด้วยผ้าคลุมเต็นท์ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการกางว่ามันกางยากหรือว่ากางง่ายแค่ไหน ตรงตาไก่ให้เอาปลายเสาเต็นท์สอดเข้าไปนะครับ ให้ทำแบบนี้ทั้ง 4 ด้านนะครับ แล้วก็ดันเสาโครงเต็นท์ขึ้น เต็นท์ก็จะขึ้นเป็นรูปร่าง ค่อยๆทำค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ บางทีไอ้ตัวตะขอเนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง ซึ่งถ้าเราดันมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เสาโครงเต็นท์งอได้นะครับ หลังจากที่ขึ้นเสาโครงเต็นท์แล้วก็จะได้รูปร่างเต็นท์ประมาณนี้นะครับ คือด้านในมันจะเป็นมุ้งนะครับ แล้วก็จะมี ผ้าเต็นท์มาครอบอีกทีหนึ่ง ก็ดูแข็งแรงใช้ได้อยู่นะครับ ชอบที่เป็นเสาอลูมิเนียม แล้วก็เป็นตะขอเกี่ยวเสา ถ้าเป็นราคาประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะได้ลดเกรดลงมานิดนึงอ่ะ ก็คือเสาส่วนมากก็จะเป็นเสาไฟเบอร์ ซึ่งมันหักง่ายมากๆ แล้วก็ไอ้ตัวสอดเสาเนี่ย บางอันก็จะเป็น เย็บผ้าเป็นรู แล้วก็สอดเสาเข้าไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์มาเลยนะครับ คือใช้ตะขอเกี่ยวเสาเลย แต่ว่าพื้นเต็นท์ผ้าค่อนข้างบางนิดนึงนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึง อาจจะต้องหา กราวชีท มาปูก่อนที่จะ กางเต็นท์ ป้องกันพวกเศษไม้หรือว่าเศษหินมัน แทงทะลุพื้นได้นะครับ ส่วนตัวยึด ฟลายชีทกับเต็นท์ก็ออกแบบมาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือเหมือนเราใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ถอดหมวกกันน็อกอะประมาณเนี้ย
กางออกมาแล้วหลังใหญ่อยู่นะครับ น่าจะอัดได้เต็มๆ น่าจะประมาณ 3 คน สวยนะครับ สวยแล้วก็ เย็บมาดีด้วย ไอ้ตัวประตูเนี่ยนะครับ มันจะมี2ด้าน ก็เขาก็ซีลมาดีด้วยนะ ซีลกันน้ำมาทุกจุดเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวช่องระบายอากาศ ประตู ที่ชอบเลยก็คือซีลมาด้วยนะครับ ถ้าซีลมาแบบนี้ก็กันน้ำ 100% เชือกที่ให้มาด้วย ก็ดีนะ
ส่วนข้างในเต็นท์ก็จะมีซองเก็บของ2ด้านนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเต็นท์ยี่ห้อนี้ เป็นเต็นท์ยี่ห้อไม่ได้ดังอะไรนะครับ แต่พอดีไปเจอในแอปแอปหนึ่งแอดก็เลยสั่งมาลองใช้ดู เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ออกไปกางเต็นท์บ่อยเท่าไหร่นะครับ ปีหนึ่งก็แค่2ครั้ง3ครั้ง ซึ่ง ถ้าซื้อของแพงมาเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มสำหรับตัวแอดเองนะครับ สรุปเต็นท์นี้แอดได้มาในราคา 1,485 บาท โดยใช้คูปองส่วนลดจากแอปแอปหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนั่นก็คือถุงนอนที่ถือว่าหนาพอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้ สำหรับใครที่มองหาเต็นท์ราคาถูกใช้งานดีก็ลองดูนะครับ ออกตัวก่อนว่าแอดไม่ได้ค่าสนับสนุนไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ แค่ซื้อมาลองใช้แล้ว ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเท่านั้นเองนะครับ